สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้อง
ป้าก็อยู่ไกลแต่หมดมุม
มองเห็นนะคะ
มองไม่ค่อยเห็นเลย สวัสดีพี่น้องสุขคนสุขคนด้วยค่ะ สวัสดียามแลงจ้า
สบายดีจ้า สบายดียามแลงพี่น้องจ้า
อุ้ยตกใจดิ
หลังจากขึ้นจากสามหน้าหรือว่าสองหน้าเนาะ เกือบสมมติบรอด เป็นจังไดล่ะพี่น้อง มันหมานบ่ ศูนย์หาเนาะ แล้ว
<coughs> แน่น
กินข้าวอยู่เทิงนะ เอ้ยตอนที่เราลกกามื้อเช้านะ
คุณแม่หนูซื้อ เก้าศูนย์ห้า ถูกไหมคะ
แล้วคุณแม่ได้ตัดไหมศูนย์ห้า
<laughs> คุณแม่ไม่ได้ตัดหรือเปล่า คุณแม่ได้ตัดไหมคะ
เอฟ ซี มันมันว่าแม่นแม่นเพ่นฟันยังบัดนี้ฟันว่าบอยน่ะมันตายเนาะ เขาก็เลยตีหาศูนย์ศูนย์หา เลยเม่นไปบอกคุณว่าหาศูนย์เด้อ คนนั้นก็มาอ่านว่าเลขเลขสองว่าโอ้ยอ่านช้าไปแม่น้องเทนว่าซั่น โอ๊ต แม่น้องเทนโอ๊ตกันพี่น้องอั้นอยู่ลาว หาที่หาเจ้าอั้นเจ้าเลขยังบ่ฮู้
พี่น้องฮะก็ขึ้นแต่สาบหน้า สาบว่าสันต้องใช้คำว่าสาบด้วยเหรอ สามพี่น้องสามกระปูกิน เหนื่อยค่ะ เหนื่อยมาก คุณอาเห็นรองเท้าหนูไหมคะ บรรยากาศยามแลงค่ะเอ้ย
เห็นไหม
คุยกับน้องน้ำอยู่ค่ะ
เติมกำลังใจกับพี่น้องเลย มีเมื่อยก็ให้เมื่อยมากับลูก
แมน เหนื่อยมากพี่น้องสามหน้าไพ่แบบเมื่อยพี่น้องเมื่อยกว่าดำมันนั่นอีก
น้องน้ำคิดถึงแม่ไหม ถึงแม่ไหมคะ คิดถึง พูดดังๆไม่ได้ยินเลย
หญิงจอย เตรียมหรือยัง เตรียมพร้อมหรือยัง เตรียมพร้อมหรือยัง
ตอนนี้หิวน้ำค่ะ
เอาน้ำนี่ เอา
น้ำหิวน้
เอาไป
แย่งพี่น้องจ้า
ป้า ฉันบอกให้เธอไปเล่นน้ำกับฉันอยู่หัน เอา
ำมา
โอ้ยมันก็อยู่สาร
ทั้งมวลทั้งมวลทั้งมวลไปนะ
ยังเหมือนมวนปะนี่
อ่ะหน้าคือเป็นเบิร์ดเลยนะ
เอาบะบี้ไปกินเนาะนี่ก็ได้
ไปเรียนได้มาให้ได้ไปได้น้ำน้ำคุยสำ
เนื้อสันคันหมดแล้วก้นนี่
ชาติยัง
เป็นตุ่มพี่น้องอันนี้ปุยกัดแซ่คักแซ่แน่ใบกัดจังไดพี่น้อง
น้องฉันเป็น
คือไอ้เมืองพุทธอ่ะ
อืม
ปลาเป็นตุ่ม
มันขึ้นว่ากาพี่น้อง น่าจะบ่รับมันขึ้นว่ากา มาลูกเบิ่งว่าอ้าว
เธอมีหน้าอกเหรอจอย เธอใส่หน้าอกมาเหรอ
มันมีค่ะ
ในคลิปเหมือนเหมือนหน้าอกมันที่จริงไม่ใช่นะคะ
นะฮะคือตุ่มด้วยนะ
น้องน้ำมาน้องน้ำฝนตก
เบิ่งดู มึงไปเก่ามันจะแตกไปจัง
คือพนามันขึ้นทายา
ตุ่มเดียวเอง
ทายามีให้ยาว่ามันคันเลย
เพิ่งสามนะเซตค่ะพี่น้องค่ะสามนะแล้วเขาสามตั้งแต่เทิงผมตั้งแต่แม่น้องเทนอยู่นะคะตั้งแต่คุณอาเทนอยู่ลงมาจน
เช็ดยังไม่ทันเช็ดเลยค่ะ
สุดผุดค่ะสามสิบมัดพอพ่อพี่น้อง
มาค่ะ
ตะเริ่มมือโลกะ
ไปค่ะยื้อล่อค่ะจอย
โลกะอะไร
ลกก้าลกให้หมดตาเลย
เอาสัตว์หน้า
เอากระลกให้เบิดมันเหลือเหลือตะกร้าอะไรก็จังมาสามน้ำล้างอีก
อืม มันแลไปน้ำเนาะแต่มาแต่ซาบาบูแลปลา
เฮาลกลกให้หมดตาแล้วก็ค่อยอันคำมันเหลือก็จังมาสาม สามเบิร์ดเท่าได้ก็คือจบอยู่หันนะคะคุณอาใช่ไหมคะ
เทนไปไหน
ใช่ไหมคะคุณอา
ค่ะ
นะเป็น
ถ้าดำเหลือแล้วก็ลงมาสามไหมหนึ่ง
สามได้เท่าได้ก็เอาเท่านั้นเลย
เอาซาต้นด้วยครับ เอาไว้ละพันพัน
ท่านอะไรเหรอ
คันกี้ไม่รู้เป็นอะไร
ไหนเขาดูรถแม่หน่อยสิไหนมอเตอร์ไซค์อ่ะ
รู้จักเออ
แล้วมอเตอร์ไซค์แม่อยู่ไหน
เดินขึ้นเออนี่จังหวะคือยามหน้าเคี้ยวค่ะอันนี้เขาคุณลุงนะ
นี่
เนาะเคี้ยวงามดีของเรานะ
นะ วันนี้โฟกัส
ผูกัดกะยามมันบ่คือของเรา
นี่มันอะไร เออ
อืม
เออ ให้มันผ่านไปนะ
ปลาโคตรงามเลยของเรานะ
ได้ไปเลยมาสักนี่
ตัวนี้ยังไม่ได้สามเลยพี่น้อง
อืมลุงสารมันใหญ่มันยังกัดน่ะ
อาลีอรอ ตัวนี้คือยังไม่ได้สามเลยผุดกับปู
สงสัยเขานี่
ข่าวอันเดียวกันค่ะ อันนี้ข่าวอันเดียว
เขาตัวไหน
ข่าวตัวนี้แหละตัวรุ่มนี่แหละ
ตัวนี้
ค่ะ
มาดำนี่เออมือมาดำโลดสะนี่นะ
อันนี้คือนาน่านูด้วยค่ะตัวตัวทีที
หนานว่าแล้ว
นั่นตัวทีทีตัวนั้นนั้น นั่นอันนี้นาน่าน้องมิวตัวนี้นะ
สังเกตนะหน้าอ้าแล้วมันสิถี่
นี่นาน่าหนู ตัวนานานี่แหละ
หนาแต่มันห่าง
<laughs> น่าจะ แถวมันถี่อยู่นะ คุณอาลูกค้ามันถี่อยู่ดูซิ
สังเกตโลดนะหน้าอาซีทีที
อันนี้คือนาน่าน้องมิว
จ๋า น้ำจ๋า น้ำจ๋า น้ำจ๋า
คุณอาดูนานาสิ <laughs> แบบนาน่าห้าวกับนาน่าครับต่างกันอยู่ <laughs>
สังเกตสินะ พี่น้อยพี่น้อย
นี่มาดูตัวนี้นานาหนูกับนานาคนอื่นเขา พี่น้องเอ๋ยจากเบิ่งหน้าหน้าด้วยอันนี้นูบไดดำให้นูบไดดำนำ หรือเปล่า โอ๊ย
อืม
น้ำลายพี่น้อง
พี่เทนครับ เทนครับ ใครเขียนให้หนู
หน้านาหนูกับ
ไม่ไม่ใครเขียนให้หนู
อัน เออบรรยากาศโคตรดีเลย ถ่ายบรรยากาศยามแลงให้เบิ่งครับพี่น้องคะเราก็สิไปเล่นน้ำ
ใครเขียนให้หนูว่าสี่สิบบาทอ่ะ
ไงก็ฝากดูด้วยนะคะ ใช่นะหน้าไพ่ตัวนั้นนะ เราต้องมาสามใหม่ สามใหม่เบิดพี่น้อง
หนูสังเกตหน้าหน้าเห็นบ่
อันนี้คือนานาคุณอาค่ะ
ค่ะเห็นบ่ทีที
ที่จี้กันนั่นแหละ
ค่ะ
อันนี้คือนานาหนู
เห็นบ่ไอทีทีตัวนั้นค่ะ ที่มันทีเขียวๆงามๆของคุณอาค่ะลูก
ค่ะ
เห็นไหม
ตัวนี้นานาใครคะ
อันนี้คุณอามันไม่ดำ
ไม่รู้จะถึงยาบ่
นี่ห่างห่างมากเลยตัวนี้ นี่ไฮเทิงนี่ที่ว่ามันอยากตายเนาะ
นี่วิธีใส่หน่อยเห็นบ่นี่
นี่ห้องนา นานาเจดำ
นี่นี่ไฮเทิงนี่นี่
หนูมึงดูนี่
ที่ใส่หน่อยนะ
นานาเจดำนั่นน่ะ
อืม
จะจื้อข้าให้นี่
อืม
นาเจดำ
เออ
มันจะตายหมดแล้วเข้าใจไหม
นี่คือมันสัตว์
อันนี้เป็นนานาชันนะอีจอย
พระเจ้าว่า
ฮะ
นานาชันนะตัวนี้
บ้าของเจดำอ่ะเออฉันจื้อได้
ตัวนี้นานาชัน
ถ้าหุ้งสร้างเหล่าก้าวนะ
เห็นบ่
นี่นานาชันตัวนี้นั่น
เห็นบ่นานาอานะ มันสีเขียวงาม
คันนี้นานาหนู
อืม
แม้ติหนูดำสามคนได้ให้นี่นะ
ตามมา
นี่ อาคือว่าอาเสียบอยู่ ห้องไฟซะเทนานาเนี่ย
ให้นี่หนูดำสามคนค่ะคุณอาหลกก้าอยู่ค่ะ
อาอาตะลุ่มบ่ เออแม่นแล้วพระอีมิวบ่นำบ่
หนูดำสามคน
เอ้า เอ้ยใครมีดำตะสิเนาะ
หนูดำสามคนมีอาดามแล้วก็น้องมอสด้วยวันนั้น
เออ
คุณอาหลกก้าวันนั้น
ห้องที่ผ้าแตกขึ้นชุ่มมันจะ
อันนั้นคือนานาหนูนานาหนูค่ะ
เขากลางนั่นแต่ว่านี่นะ
อันนี้คือ
เขากลาง
เขากลางหรือเปล่า
เมียนแล้วเขากลางนี่
นี่จ้างนาหน้าไพ่ตัวนี้
ลงพวกลงเยี่ยมนี่ต้องมาสามใหม่นี่
อันนี้หนูมาดำน้อยเดียวนี่ตัวนี้
จะหุ้งสร้างตัวเลย
แม่นบ่ได้นี่สามใหม่โลดนะ
หนูดำสามแฮนส์
นี่ของคุณอาลงมานี่
ตัวนั้นนะสามคนดำ
ก่อนขึ้นนี่
นี่เรื่องของคุณอ่ะ
นี่คือบ่มีน้ำวะอ่ะ
ได้
นี่มันหัวอยู่นี่นะ
ให้เทิงกับบ่มี งานสิเกิดได้เทิงนะ
อืม
แน่นอน
จะหัวบนได้ใช่ไหม
นี่
ตะกร้ากับหัวได้นะ
โอ๊ยกลาง
ตะกร้ากับหัวบ่รู้ว่าเป่งลงเบิด
เฮ้ยทีมงาน มามามา
อ่าอันนั้นก็
คุณอาตะกร้านะหัวบ่
ย่านอยู่นะ
บ่มีน้ำเลยนะ
เรายังเป็นมากๆมันอื่นเป็น
โอ้ยตาข้างเลยจะเป็นมากครับ ระบบมือน้ำเงินนี่ทำได้
ลกเบิดมือพี่น้องตาตัวนี้ตาโตเที่ยว
ตามป่า
นี่ตานี้คือเฮาสิลกเบิดเบิดมือบ่ได้ตี้คุณอาบอกให้ดามตอนเย็น
อ่านัดตอน
ลกเบิดมือเย็นเบิดบ่ตานี่นะ
สามโมงพอดี ได้เดี๋ยวนะ นะ
เฮ้ยพวกหนูอย่าลืมนะคะร่มพวกหนู
เต็นท์เหรอคะ
อืมลม
ยังไม่ได้กู้เต็นท์เลยดูสิเต็ม
เออ ทำแล้ว
กู้เต็นท์แล้วจะไปเล่นน้ำอีจอย
แล้วไปเดินน้ำเหมือนนอนตัวนี้เออ
นี่เล่นน้ำน้องตัวนี้ค่ะคุณอาค่ะ
นี่เราจะใกล้
ปลาตายนะคะ
ไม่ตายค่ะน้ำเต็ม
เมื่อจะสุดท้ายยาก
น้ำเต็มนะคะ
พรุ่งนี้จะเอาบักตู้เรามากินเหมือนเดิม
อ๋อ ตัวนี้ค่ะก็สิปล่อยให้ควายกินค่ะ ใช่ไหมคะ
อ่ะ
อันนี้คือจะปล่อยให้ควายกินนะคะตัวนี้
มีมีดดิเฮ้ย อ๋อ
เราจะเก็บเต็นท์ก่อนค่ะ
ถอนกล้ามัน
เดินขึ้นมาเหนื่อยมากตัวนี้
เดี๋ยวนี่เด้อ
จะถ่ายพี่จังพระเจ้าพี่น้องก็จะว่างงนะ
แล้วเขาอีกเก้า
บรรยากาศยามแลง ฮะ เก้าอี้ของคุณอาดัม บรรยากาศยามแลงค่ะโคตรงามเลยพี่น้องเว้ย
แต่น้ำคันแต่สกัดตีน
น้ำคัน เฉพาะกัดเบิดแฉะเบิดกลนซะนี่
ตีน
อันนี้ก็มันมันเปลี่ยนกาเค็มพี่น้องตัวนั้นนะเค็มเบิดนั่น
ก็ได้ให้ก็ได้ให้เอื้อเนาะ
ให้ตัวนั้นนี่นะ
ตัวนี้ให้สร้างตัวนี้ให้
เค็มได้ชั่วลายนั่นให้นี่ยังงามอะไร
เอื้อเขาคือที่สุด
เทียนเขียวๆนี่บ่แม่นก้าเลยครับพี่น้องค่ะหญ้า
หาผสม
หญ้าผสมครับพี่น้องใบงอๆนะแม่นน่ะหญ้านะ
โอ้ให้
เอาไปไปข้างหน้าเฮ้ยเป็นยาน้ำถ่วงมาเล่นจอย
บรรยากาศยามแลงครับพี่น้องโคตรงาม โคตรสวยเลยตอนเย็น อันนี้คือดำนาเข้าบ่ได้ดำนาแรงบ่
เยอะนะอย่าเยอะ
โลก้าเนาะ
เยอะนะ
ป่ะ
อย่าไปหารถถีบเมื่อจอยไอ้ช่วยช่วยกินบักตู่เอง
จอย
มาเยอะมาเฮ้อนี่มาหาน้ำ
เราจะเก็บเต็นท์ก่อนครับพี่น้องอ้ายหมดกัดตุยหนู อย่าพาว
มา
อย่าฟ้าว
เนี่ย
หา
หามลงก่อน ตอนนี้คือเก็บเต็นท์เสร็จเรียบร้อยเลยเราจะลงไปเล่นน้ำกับอีจอย
ใช้เอาใส่บ่
เราจะดูหญิงจอยเล่นน้ำกันค่ะจอย มึงจะปีนโตเล่นข้างลงยุ มึงจะปีนโตลงยุ
เดี๋ยวเสียบต่อ
ต่ออยู่ในนี่ต่อนะมึงไปลงข้างนี้มึงไปลงข้างข้างนั้น จะเล่นน้ำกันก่อนแล้วก็ซักซักหมวกซักยังพี่น้องซักกางเกงซักเครื่อง ป๊าดกบตัวน้ำฮะนะพูดตัวมักใหญ่ผุน
ตอนนี้
มันไม่ต่อนี่นี่นั่น นี่มันมีต่อ
แล้วไปเลย
ลงไปดูสิ
อ้าวพักกินเค้ก
ลงน้ำสิ <laughs> ยายก็ถีบลง ใจก็ถีบลง
ก็เลิกไปจ้ะ
โอ้ยลงไปก้อนนะเลิกไปแล้วกัน ลงพายขึ้นมา ลอยขึ้นมา เลิกเยอะ
อ่ะป้าให้บอก
นั่งเล่นน้ำคือสิคักแต่เนาะเลิกเยอะเลยอีอันนี้
ยังพ่อ
เพียงคอ <laughs> จะซักเครื่องก่อนครับพี่น้องค่ะ ขอแค่บรรยากาศไว้เส้นนี้พี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องพาดูบรรยากาศยามแลงพี่น้องยังไงก็ฝากดูด้วยนะคะขอบคุณ
เดี๋ยว ตีลังกาก่อนเนาะ
ทุกๆกำลังใจเด้อจ้าฝากติดตามพวกเราสองสาวและก็ทีมงานมาจิเกิลทุกคนด้วยนะคะ ร่างกายแล้วระวังหัวมึงถือกันนะเด้อมันบ่ได้เลิกเด้อนี่นะ
ฮะ
ระวังหัวมึงถือพื้นตะลุ่มเด้อ
เอาไป
อืมมึงลองอย่างมึงดูหาเลิกจุมึงจากปีน
เออเนาะ
ได้ไหมได้ไหม
โอ้ยเหมือนจะเด้อ
<laughs> เอาทั้งหน้านั่นแหละลง เอาทั้งหน้านั่นแหละลง ปีนลง เอาล้างลงเออเอาล้างลง <laughs> เอาทั้งหน้าลงตัว <laughs> โอเคครับพี่น้องค่ะพบกันคลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ไปเลยพี่น้อง